สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับและหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 11 นะครับ เดือนธันวานะครับ 2565 นะครับ นะครับ วันนี้ก็มา เป็นมาเชลนะครับ สินค้านะครับ เป็น rack นะครับ เป็น rack นะครับ เป็น rack ของมือหนึ่งนะครับ ตัวโชว์หน้าร้านนะครับ ตัวโชว์หน้าร้านเนี่ยครับ มันก็จะมีรอยนะครับ จะมีรอยบนฝานะครับ ตรงมุมนะครับ เหมือนเราฉีกอย่างนี้เนี่ยครับ มันก็จะมีรอยนะครับ ไม่เยอะนะครับเนี่ยครับ มันมีรอย มันมีตำหนิตรงขอบๆมันนิดนึงนะครับ แต่พวกฝาพวกข้างในนะครับ เป็นของมือหนึ่งเลยนะครับ มันก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับสำหรับท่านที่ กำลังมองหา rack นะครับ ผมมีแค่3รุ่นนะครับ ที่เป็น shelf ให้นะครับ ที่เป็น shelf ให้คือมีแค่3รุ่นนะครับ มันจะมี นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ จะขายถูกนะครับ จะขายถูกกว่ามือหนึ่งประมาณ 1,000 บาทนะครับ ประมาณ 1,000 บาท 900 บาทนะครับ3กล่องนี้นะครับ ราคามือหนึ่งมันจะแพงกว่าประมาณ 900 ถึง 1,100 นะครับ แต่ผมนะครับมาเชลให้คือลดในราคาอยู่ที่ราคาต่ำกว่ามือหนึ่งประมาณ 1,100 ถึง 900 900 ถึง 1,100 นะครับ ก็ประหยัดตังค์ลูกค้าไปนะครับ นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ 12U นะครับ ตัวนี้จะเป็น rack ของ 12U นะครับ ลึก 12U ลึก 16 นะครับ ลึก 16 นี่คือ ไม่รวมฝานะครับ ของมือหนึ่งเลยนะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ 3,700 นะครับ แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ 4,700 นะครับ ต่างกันแค่1,100นะครับสำหรับท่านที่ประหยัดงบลงครับซอฟต์อันนี้ครับ แต่ตัวนี้นะครับ ทั้ง3 rack นะครับ สามารถติดล้อได้นะครับ สามารถซื้อล้อแล้วก็มาติดข้างหลังได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ 12U นะครับ ลึก 21 นะครับ ไม่รวมฝานะครับ อยู่ที่ 4,400 นะครับ มือหนึ่งจะอยู่ที่ 5,500 นะครับ ราคาปกตินะครับ ตัวนี้ราคาเชลให้นะครับ เป็นตัวโชว์หน้าร้านนะครับ4,000 4,400 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ 14U ลึก 21 นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่างกัน 500 บาทนะครับตัว 12U นะครับเนี่ยครับ ของใหม่เลยนะครับ แทบจะไม่เห็นตำหนินะครับนี่เหมือนประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถุง นะครับนี่ครับ นี่ครับนิดเดียวนะครับนี่ครับเราเอาน้ำยาขัดก็ออกแล้วนะครับ เป็นของมือหนึ่งนะครับ แต่ลด900ถึง1,100นะครับท่านไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือนะครับจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ จะไม่ใช่สเปคนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสเปคอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นสเปคอื่นนะครับ ลูกค้าก็ต้องเป็นราคาเต็มนะครับ อย่างเช่น S6 นะครับ คือลูก16 3,300นะครับ ถ้าเป็น L4 ก็ 2,500นะครับประมาณนี้ L2 ก็ 2,400นะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคา rack ของ compact นะครับ ของมาตรฐานนะครับ หรือจะเป็นไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ก็คือพลาสติกนะครับ ก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 08373989 นะครับ สินค้ามีเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 0837398945 นะครับ ราคา rack compact นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อว่าจะเป็นล้อ3ฝา rack 3ฝา หรือจะเป็นแผ่นล้อนะครับ หรือจะเป็น เบ้าเสียบนะครับอุปกรณ์ตู้ลำโพง มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ มาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับ 0837398945 ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ใครที่มาร้านแล้วนะครับ บางทีผมปิดนะครับ เบอร์โทรนี้จะเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรผิดนะครับ เบอร์โทรนี้ขออภัยนะครับ เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรผิดนะครับ ต้องฝั่งนี้นะครับ มันจะถูก นะครับ นะครับขออนุญาตชี้นะครับนี่ครับเบอร์โทรป้ายนี้นะครับ จะถูกนะครับ เบอร์โทรป้ายนี้ผิดนะครับ ขออภัยต้องมาป้ายหน้านะครับ ถูกนะครับ ท่านไหนที่มาร้านนะครับ บางทีผมปิดอย่างนี้นะครับ ผมปิดไปซื้อของไปซื้ออะไรนะครับ ก็โทรมาก่อนนะครับ บางทีผมแค่ปิดร้านแล้วก็ไปซื้อของ ผมก็วนกลับมาร้านเหมือนเดิมนะครับ ผมอยู่ร้านคนเดียวนะครับ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรถูกนะครับ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรผิดนะครับ โทรมาแล้วกันนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับเนี่ยครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ